นี่คือทีวีเก่าที่พี่ยิ้มจะรังสรรค์
เดี๋ยว
ความไอเดียความบรรเจิดออกมาในนี้
เขาเลิกใช้กันแล้วไอทีวีหลังเก่าทีวีตู้ปลาอะไรเนี่ย
เขาเลิกใช้ นะอะไรนะทีวีตู้ปลาถูกต้อง
เยี่ยมเห็นแวบๆอยู่หน้าบ้าน เยี่ยม
ตายแล้ว
เอ้า ตัวมาทำอะไรอยู่หน้าบ้าน
ช้อปปิ้งอยู่
ช้อปปิ้งอะไร
เดินคลองถมอยู่
ทำไมบ้านเราเหมือนขายของเก่าเลยดู
เดินหาช้อปปิ้งอยู่ตอนนี้
อันนี้ช็อปคุณบุญยังนี่นา
ร้านค้า
ร้านค้าเหรอ
เลือกได้ทุกสิ่งอย่างนี่มีทุกสิ่งให้เลือกสรรยิ่งกว่าเมอร์รี่คิงอีกเนี่ย วันนี้พี่ยิ้มจะมาช้อปปิ้งนี่ เล็งไว้แล้ว นี่ทีวีเก่า
เดี๋ยวว่า
นี่
เอามาทำไมทีวีมาเริ่มเถอะ
โอ้ย นี่คือทีวีเก่าที่พี่ยิ้มจะรังสรรค์
เดี๋ยว
ความไอเดียความบรรเจิดออกมาในนี้
เขาเลิกใช้กันแล้วไอทีวีหลังเก่าทีวีตู้ปลาอะไรเนี่ย
เขาเลิกใช้ นะอะไรนะทีวีตู้ปลาถูกต้องทีมจะเอาไปทำเป็นทีวีตู้ปลา
ฮะมันเป็นตู้มันเขาเรียกว่าทีวีตู้ปลารุ่นนี้
ก็นี่ไงทีวีตู้ปลาจะเลี้ยงปลาในกระจกนี้เลย
แล้วอะไร
ก็พูดออกมาแล้วเนี่ย
ไม่ได
ตอน้แรกนี่จะเอาไปบิวให้มันติดให้มันดูทีวี3579 ITV UVC ได้เนี่ย
เดี๋ยว3579ยังมีอยู่อีกเหรอ
มีสิ HD ไง
รุ่นนี้ตั้งแต่เขาสมัยเด็กๆเลยนะเนี่ย
เขาจะไปทำตู้ปลาแล้ว
ตู้ปลาอะไรของตัวจะทำยังไง
เขาจะเลี้ยงปลาในกระจกเนี่ย ตัวคอยดูกันมาเปิดเครื่องดีกว่า สวัสดีครับ
เอาอีกแล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
กับบรรเจิดครับ
กลับมาแล้วกับไอเดียของไอ้บรรเจิดนะคะเราไม่ได้ทำอะไรที่มันบรรเจิดมานานแล้ว ทำกับเครื่องกับข้าววันนี้พี่ยิ้มเขาขอที่จะอาสาทำทีวีตู้ปลา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาดูก่อน
ไม่ใช่เลี้ยงปลาในทีวี
เลี้ยงปลาในทีวีใช่
โดยทีวีนี้เราจะไปตู้ปลาเลยไปตั้งที่ไหน
ในห้องพ่อ
เอาอีกแล้วให้พ่อเลี้ยงปลาอีกแล้ว
เดี๋ยวไปดูว่าใส่น้ำแล้วมันจะหนักมากไม่รู้มันจะย้ายไปไหนได้ถ้า
อ่ะ แล้วปลาที่เราจะเลี้ยงคือปลาอะไร
เท่าไหร่ ปลาเข็มปลานิลปลาสร้อยปลาดุกปลาชะโดแล้วก็ปลา
เดี๋ยว อันนั้นมันเลี้ยงในแม่น้ำลำคลองไม่ใช่เหรอ
อเมซอน เดี๋ยวจะเลี้ยงในนี้แหละเดี๋ยวดูมันจะเลี้ยงได้ไหม
อ่ะเอาเป็นว่านะคะพี่โบก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะคะว่าพี่ยิ้มเนี่ยจะทำได้หรือเปล่ากับเลี้ยงปลาในทีวี
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะแล้วที่สำคัญเลยต้องรอดูว่าคุณพ่อเนี่ยจะอึ้งกับไอเดียของไอ้บรรเจิดหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันไป
ไป
อันดับแรกเดี๋ยวพี่ต้อง เปิดตูดไปก่อนเปิดตูด
เปิดตูดเพื่อดูอะไรอ่ะ
เพื่อดูโครงจอก่อนอันดับแรก นี่คือจอแก้วถ้าก่อนที่เขาตลกเขาเรียกกันเข้าไปอยู่ในจอแก้วก็คือ
นี่คือจอแก้ว
เอ้าคันไกลง่ายๆตัด
ทุกคนตอนนี้พี่ยิ้มก็จะเจาะทีวีแล้วนะคะทุกคนซึ่งเราไม่มั่นใจว่าทีวีนี้มันพังหรือยัง <laughs> แต่ที่สำคัญมั่นใจเลยคือมันเป็นของพ่อแต่วันนี้เราทำเพื่อพ่อนะคะเพราะเราจะแบบว่าเลี้ยงปลาในห้องพ่อไง เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจพี่ยิ้มด้วยนะคะในการเนรมิตรังสรรค์ตู้ปลาทีวีตู้ปลาทีวีทีวีตู้ปลานั่นแหละค่ะเป็นกำลังใจพี่ยิ้มนะคะเราติดตามว่าจะสำเร็จและสวยงามแค่ไหนนะคะ
Later.
ว่า ไหนดูดิโอ้ย ใสแจ๋ว เฮ้ยทุกคนดูเห็นมือพี่ยิ้มข้างในไหม
เอ๊ะ
เฮ้ยพ่อต้องชอบแน่ๆเลยอะ
ใส่ไฟหน่อยสวยปิ๊ง
คือมันรั่วไหมอะ
ไม่รั่ว
ไม่รั่วด้วยเหรอ
มันรั่วไม่ได้เพราะว่าจอมันต้องเป็นสูญญากาศ
ว่า เขาไม่อยากให้พ่อแล้วเขาอยากเอาไปเลี้ยงเองเลย
นี่ เห็นไหมนี่พี่ยิ้มใส่น้ำแล้วนะ
เฮ้ยดูดินี่ไงแจ๋วเลยชัดแจ๋วเลยทุกคนเห็นไหม ปะ
ปลาก็จะอยู่ในนี้
เดี๋ยวตัวล้างทำความสะอาดแล้วเราไปช้อปปิ้งปลาก่อน
แน่นอน
ฮะ ตัวไม่มีปลาดุกปลาช่อนปลาซิวปลาสร้อยเหรอ
บ้าแล้วปลาสวยงามตู้กระจกเราจะสวย
โอ้ยตัวละ20 บาท
ได้
อุ้ยน่ารักเอานี่สีสวย
ๆเอากี่ตัวสาม
ตัว
ตัวฮะ10 ตัวเดี๋ยวปน
นี่ไงนี่ตัวใหญ่ด้วย นี่ปลาอะไรอะคะ
อันนี้ปลาคาร์ฟ
โอ้เลี้ยงยาก
เฮ้ยใช่ปะ โมเมด
เวอร์เมดเอาเวอร์เมดไหมเอาเวอร์เมดด้วย มันตัวใหญ่ดี
อันไหนอันนี้กี่ตัว
3 ตัว เอาให้ครบ100จ้ะ
100นี่ก็60แล้วนะ
ก็ข้างล่างอีก2ตัวจ้ะ
นี่2ตัวตู้เล็ก้
แล ว
แล้วก็ต้นไม้เราต้องมีต้นไม้ด้วย
ต้นไม้เหรอเรามีของปลอมแล้วไงคะ
เราจะเอาของจริง
เอาของจริงด้วยเหรอ
ไม้น้ำ
โอ้โห
ฮะ จริงหมดของปลอมมีไหม นี่ไง
อ๋อได้เพราะมันต้องอันเล็กๆหน่อย
มุ้งมิ้ง
กิ่งละเท่าไหร่คะเจ๊
25ในถุง40
อ๋อเอา15 บาทเอาไปสัก2ต้นก็พอซ้ายขวา นั่นแหละน่ารัก
นี่
เอาอันนี้เอาไปเลี้ยงให้พ่อค่ะพ่อเขาอยากเลี้ยงปลาไปเลี้ยงในห้อง
อาหารปลาด้วยอาหารปลามันต้องมีอาหารปลา
เอออาหารปลาอาหารปลาเร็วๆเลยกินอาหารแบบไหนคะ
30 บาท30 บาท
แบบไหนก็ได้เจ๊บอกกินได้หมด เลือกมาเลย
บาท 30 บาท
โอเค ป่ะเดี๋ยวไปเจอที่บ้าน
เรียบร้อยได้ของครบแล้ว
ไปจัดตู้ปลา
ภูมิใจจริงๆกับตู้ปลาของพี่ยิ้มเนี่ย
ปิดไฟให้ด้วยนะ
Meanwhile, in our universe.
ตัว
แจ๋ว พ่อชอบเชื่อสิ ตู้ปลาทีวีตู้ปลาของแท้
เขารู้สึกว่าวันนี้เขาทำความดีที่สุดเลยว่ะตั้งแต่ทำมาคือมันดูดีมีสไตล์อะแล้วตัวคิดดูดีสไตล์อย่างพ่อนักสะสมของเก่า
ของเก่าอะแดปได้เนี่ยมีไฟด้วยดูนะ
อ่ะนี่นะคะ เฮ้ยโคตรแจ๋วอะดูดิ
มีไฟนะ
โคตรเท่อะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจัด
ใส่น้ำ
ตกมงดอกไม้อะไรใส่น้องใส่น้ำให้ดีใส่ปลาไปดูกันครับไป
โอเค
ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วใช่ไหมล่ะ นี่คือเจ้าทองทั้งหลายมันจะลงไปอยู่ในนี้
ไปลูกโอ้โห ตาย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 คิว
แล้วรอคุณพ่อกลับมาจากส่องพระแล้วก็มาดูอันนี้
โอเคปะ
ภูมิใจ บ๊ายบาย
Meanwhile.
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใครไปซื้อปลามาใส่วะเนี่ย พอทัดดีๆไอ้ยิ้มแน่ๆเลย
พ่อชมเห็นเห็น
เฮียเมื่อกี้คืออะไร
พ่อบอกว่ามันเยี่ยม
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปมาเขากิน
อย่าเพิ่งกิน วันนี้ มี ชิ้นโบแดง
ชิ้นโบแดง
ตั้งใจทำแต่เช้า
พ่อชมไม่หยุดไหมนะ
ตั้งใจทำเมื่อเช้าพ่อชมไม่หยุด
รอเลยพี่รอเลยรอเลย
เรียกไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยมอยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย มึงเอาโทรทัศน์ไปเจาะเหรอ
ไหน
เนี่ย
ไหนพ่อ
ก็ไม่ชอบหรือไง
กู
ตู้
รู้แล้ว
ปลา
อุตส่าห์ไปขอเพื่อนมาว่าจะโชว์แม่งไปเจาะใส่ปลา
เอาก็โชว์ไปสินี่ไงใส่ปลาโชว์ด้วย
ใส่ปลาโชว์อ่ะ
มันเดี๋ยวมันก็จะต้องเปลี่ยนน้ำมันต้องให้อาหารมัน
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนโปรเจกต์ให้เป็นชั้นวางหนังสือ นี่ทำได้หลายอย่างเลยนะ
พ่อไม่ชอบปลาครับ
เหรอ
เอาปลาดุกมา
เลี้ยงปลาดุกดีกว่า
พ่อชอบปลาดุก
เดี๋ยวมีปลาดุกปลาแรดปลานิลปลาช่อนพ่อเอาปลาอะไร
ปลาแรด
เครียดกับมึงว่ะยิ้มเลย
ว่าไปอ่ะให้อาหารซะหน่อยลูกพ่อ
ให้อาหารด้วย
ไม่แต่มันก็สวยดีอ่ะ
มันสวยอยู่ดินี่สมอง
เปลี่ยนสีด้วยตัวเปลี่ยนสีให้พ่อดูดิเผื่อพ่อไม่ชอบสีนี้หรือเปล่าพ่อน่าจะเป็นสีแดงๆว่ะตัว
เปลี่ยนสีไฟด้วย
เอานี่ออกบูออกบลูออกบลูเลย
เขาว่า เอาเป็นสีแดงๆไหม
นี่ออกทะเลแล้วเนี่ยนี่ออกทะเล
นี่ไปทะเล
นี่เห็นไหมเริ่มมืดนี่เริ่มมืดเริ่มมืด
อันนี้เริ่มเป็นนรกภูมิ
นี่เห็นไหม
ได้ไหมพ่อสีไหม
เนี่ยมึงไปลงทุนเนี่ยมันเท่าไหร่นะยิ้ม
นี่เห็นไหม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 
ฮะ
ลงทุนอะไรพ่อก็ตู้ปลาของพ่อ
ยอด
ไม่แล้วไปซื้อปลามาแล้วไปซื้อสายไอ้นั่นระบบปรับไฟมาอีกเนี่ย
โอ้โห
นี่สีน้ำเงินสวยเห็นไหมสีน้ำเงินปั๊บนี่สีนี้
เฮ้ ย
แล้วก็เลยเสียมันเสียอยู่แล้ววะ
เฮ้ยเสียบปลั๊กก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว
ไอ้สัตว์เสียปลั๊กเสียมึงไอ้
อ้าวพ่อไม่เชื่อพ่อเสียปลั๊กก็
แม่
เสียบเลยเสียบ
ล่ะ
ไอ้บ้า
มันก็แค่จะไปเสียงบุกหน่อยเดียวเอง
โอ้มึงนี่มันแต่ไอเดียดียอมรับแต่มันเสียของเนี่ยโอ้ย
โอ้โหทีวีพังแล้ว
แล้วมึง ไม่บอกเดี๋ยวไปซื้อไอ้ร้านของเก่ามาก่อนอันนี้มันยังไม่รู้ว่าพังหรือเปล่า
ยิ้มดูแล้วพังถ้าเราถึงมือผมว่าพังแน่ๆไอตอนแรกอะพังเปล่าไม่รู้ตอนนี้พังแล้ว
สรุปมันพังไหม พังแล้ว
ไม่ต้องคิดเยอะ
ตอนนี้พังเรียบร้อยแล้วพ่อ
ตอนนี้พังแน่ๆ
มือก็ยังเสือกมาพูดเนี่ยมึงถีบแม่งไงมึงก็ถึงมือมึงก็พังหมดอ่ะ
ชิบหายหมดแล้ว
นี่ไปอยู่ห้องพ่อแล้วสวยเลยดูมี
ไอ้แม่ง
เนี่
อะไร
ไม่แต่มันสวย
ยโคตรเหมาะเลยพ่อโคตรเหมาะเลยไหม
ยอมรับว่าสวย
นี่ไอเดียเป็นไงนี่โคตรบรรเจิดนี่ถ้าใส่น้ำเต็มนี่นะพ่อมองไม่ออกเลย
เป็นไง
พ่ออาจจะมองเฮ้ยนี่มันวอลเปเปอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์แบบภาพ green screen อะเขาเรียกอะไร save screen saver
กินเซิร์ฟเวอร์
screen saver
อันนี้เพิ่มเสียงได้ไหม
เพิ่มได้มันจะมีเสียงได้ยินเสียงปลาร้อง
เพิ่มเสียงได้ไหม
ออกมา
ถามว่าไอเดียดีไหมยอมรับว่ามึงใช้ได้
นี่ฉลาด
อันนี้ คิดนี้
พ่อชม
พ่อชม
ใช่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 คือถือว่าสวยอ่ะ
สุดยอด
สวยอ้าวแต่มันสวยจริงๆนะน้องๆ
สวย
ไม่
มัน
สวย
สวยว่าไม่
แล้วมันเป็นมิตินะพ่อเห็นไหมมันเป็นมิติ
ใช่ ไม่ได้ เราไม่เคยคิดเลยว่าจะเอาโทรทัศน์มาทำตู้ปลา
เออ
มันมีมุมตื้นมุมลึกเห็นปะแล้วใส่เนี่ยเราให้แสงให้อะไรได้แล้วมีออกซิเจนหน่อยนะเฟี้ยวเลย
ดังปุ๊บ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 เลย
นี่
สวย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 ยอมรับว่าสวย
โห ฉลาดมากเนี่ย
แต่มันเสียดายโอ้โห
ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าจะทำแบบพี่ยิ้มนะก็ต้องหาทีวีเก่าๆ
มากด
ที่พังแล้ว
ที่พังแล้วนะ
ใช่แต่ถามว่าคุ้มป่าตู้ปลาคุ้มป่าเยอะแต่
คุ้มไหวเหรอ
มันก็ต้องมีฝีมืออย่าเจ้ายิ้มไปดิ
คุ้มกว่าสวยกว่า
ใช่ จะถ่ายน้ำ
เนี่ย
มีไอเดียกว่า
จะอะไรได้
มานั่งตรงนี้โอเคตกลงไง
ใส่ออกซิเจนได้
มันใช้ได้
ตกลงพ่อเอาไว้เลี้ยงใช่ไหมโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เกี่ยวมันนั่งเปลี่ยนน้ำ
โอเค มอบให้เอาไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อไปหาใหม่ เฮ้ยแต่สวยป่ะ เฮ้ยสวยยอมรับว่าสวย
นะชอบ
เออเจ๋งเจ๋ง
<laughs> ชอบ
เอ๊ยกให้พ่อไปเลย
เฮ้ย โปรเจกต์ต่อไปรถมาด้าพ่อกูจะทำเป็นตู้ปลาใหญ่
ไอ้ มาได้กูมาทำละแม่เป็นเรื่อง
กูจะเอาน้ำใส่เข้าไปกูจะเลี้ยงปลาดุกตัวใหญ่ในรถพ่อ
ปลาดุกไอเนี่ยปลาดุกอเมซอนเนี่ยปลาช่อนอเมซอน
ไม่เอาปลาช่อนเมซอนมาใส่
ใครอยากให้ทำกดไลค์มาเลย
กดไลค์มา
กี่ไลค์ดิ
20,000 ไลค์
เฮ้ยเดี๋ยวได้
<laughs> ก็อยากได้อ่ะ
เอาสักแสนดีกว่าแสนไลค์
แสนไลค์เลยเหรอ อ่ะ 50,000 ไลค์
50,000 ไลค์ตัวถ้าได้มานี่ตัวทำยังไงเนี่ย
คนละครึ่งทาง ก็น้ำใส่รถพ่อเจาะหลังคาเอาปลาเลี้ยง
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าหูพ่อชอบชมใหญ่เลยไอเดียบันเจิดจริงๆ
ก็ผมมันบันเจิดนะครับน้องๆ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์มาเยอะๆ
พ่อยิงไปเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ยิงไป
โอเค
อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาไปทำตามกันได้เอาไปทำตามมาได้ไม่ยากครับน้องๆตัดระบบไฟทิ้งให้หมดไม่อันตรายอยู่แล้วใช้หินเจียเจาะเข้าไปใช้ได้ไป